สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
ให้กำลังใจพ่อเนาะ
ไม่ได้มันกอกก็ไม่ได้มันมันอันนั้นแล้วมันเว้านะเออใช่ใช่
อินเทอร์เน็ตเยอะ
ใช้เน็ตเยอะแล้วก็ล่มล่มแล้วก็อันนั้นเขาก็ไปยืนยันตัวที่หน้า ATM มันก็ไม่ทันละไม่ได้
เขาก็ให้วันเดียวบอก
ไม่ใช่
มันหมดเขตแล้ว
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ถึงวันที่ยี่สิบหก
โอ้
สิบหก
วันที่หกเหรอ
ยาเพิ่งจะเริ่มต้น
ยี่สิบหกอาทิตย์
อ๋อ
ย่า
หนึ่ง
ได้
ไม่ต้องตกใจ
ไม่
บ่า
แต่เขาเอาแค่ยี่สิบล้านคนนี่แหละที่มันสำคัญ
เออ
อ๋อ
ทำได้หรือเปล่า
เออ
ใครไปใครได้
ทันไหมทันไหม
อืม
แต่ประเทศเรามีกี่ล้านคนล่ะ
อ่ะวันที่ยี่สิบ
มัน
อ้าว
ไปอะไร
ไม่ทันมันไม่ทัน
อ้าวย่าชิ ไปที่บัตรเลย ไอเสือพาไป
เดี๋ยวให้เสือทำให้ อยู่กับเสืออยู่
ไปตอนนี้พี่แอนก็ไปเขาระบุไว้ตอนเช้า
ขึ้นรถแล้ว
ไม่โอ้ย ไปตอนนี้ คนคนยืนเต็มเลย จะไปตอนนี้
เขาให้ไปยืนตัวตนกันว่า
จับตู้ จับตู้ไปเอ็นมันจะเต็มก่อน อ๋อ อ๋อ ต้องยืนยันวันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเต็มก่อน โอ้โหใช่ใช่ใช่ไม่น่าล่ะ
อืม
ไม่น่าย่าพูดถูกแล้ว
อืม
เออ
อืม
อย่าเอ้ยคอยลงไปจะลงได้มันทำงี้เลย
เออมันโม
แล้วทีนี้มันบอกว่าเดี๋ยวส่งเออันนั้นไอเอฟมาให้อีกสามวันโอเค เรียบร้อย
เออ ได้สามวันนะเหมือนไอ้หมิวละสามวันของค่อยน่ะไม่ได้
เออ อืม
ว่าไงจ๊ะจำปีจำปาจำปีจำปา
วันนี้ลืมบุญเหลือบุญรอดเหรอ
ไม่ลืมก็รีบมาเปิดประตูก่อน
ไม่ลืมก็ วิ่งมาเปิดประตู
บ่
เออ
เออ
ค่อยว่าประดาลืมแล้วบุญเหลือ
ตอนแรกก็แล้วคอยก็มารถ
พอพอเตืองยังไม่เสร็จเลย
บุญรอด
ตอนแรกเขาก็ว่าจะวิ่งขึ้นไปนั่นแหละย่าว่าจะไปเกี่ยวหญ้า
ก็ นัดกันอยู่
บ่
เออ
ว่าเออ เราจะไปเกี่ยวหญ้า
แล้วทีนี้ก็เลยบอ
เออ
เออ
กว่าเออวันนี้ป้าจะเดินทางก็เลยรีบออกมาเปิดประตู
ใช่ก็เลยบอกประดารีบไปเปิดเลยเดี๋ยวมืดมาเอารถออก
อืม
เออ
เออ ที่ไม่งั้นก็คงจะอยู่ที่นั่นแหละ
ฝากด้วยนะรถหนึ่งกับรถสอง
อ่ะ
ค่
จ้
แล้วก็เขามารั
ะ
า
ค่ะ
บเขามารับเก้าโมงเอาหมอนอะไร
อืม รับเก้าโมงบอก
หมอนอะไรหมด
เออ
อ๋อก็ต้อง
รับ
สิบเอ็ดโมงหรือเก้าโมง
อืม
เก้าโมงรับเช้าอ่ะเพราะว่า
อืม
งาน
อ้าว
ที่แพ็คไว้ไง
รอบที่เราแพ็ครอบที่
ที่แพ็คไว้อ่ะ
อ่ะบอกเสือเลย
เราแพ็คไว้
อ๋อตกใจหมด
อ่า
บอกเสือพาไปเลยจ้าของค่อยนะค่อย
จ้า ฝากฝากงานล็อกเอ่อปลาร้าล็อกนะฮะ
ที่เราที่เราแพ็คกันเมื่อวานเออ
แพ็คเมื่อวานนี้เราจะส่งเก้าโมงเช้า
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เก้าโมงเช้าแล้วเราก็แพ็คต่อ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
ต้องรีบไปเอาบุหรี่รถออกมาแต่เช้านะ
เออเออเอา
อ่านั่นแหละต้องไปเกี่ยวหญ้าให้เลย
เดี๋ยวรวมในของไอ้หมิวด้วยนะในในร้านก็มีนะ แล้วก็ข้างนอกของเจ้าแล้วก็ตรงไอ้หมิวแพ็คเมื่อคืนเนี้ย
อ๋อ เออ
อ๋อ
เอา
เห็น
จ้าจ้า
มารวมรวมกันหน่อย
อยู่
จ้าโอเคค่ะ สบายเจอสบายเจอ
สามที่
อืม
มัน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 อยากจะทำแต่ว่า แม่อยากไปดูหมอลำก็เลยแพ็คค้างไว้
มันบอกว่าแม่จะจะไปเหรอย่าดูสินี่
มาเยอะ
เจ้าตามลูกสาวเจ้ามาสิ
มันกำลังจะมา
ตอนนี้ตอนนี้รอแอนฮะรอแอนฮะ
คนละครึ่งมาเนี่ย
คนละครึ่งมันก็ทำของมันก็พอแหง
ไม่ไม่อะ ตอนนี้เจ้านายรอ
มัน
เออ
ตอนนี้เจ้านายรอลูกน้อง
อาจจะ
ค่อยน่ะกลัวมันดุค่อยค่อยมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย มันนัดแค่เจ็ดโมงเช้าเนี่ย มันบอกว่า
FC ถามว่าย่าไม่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอก
เออ
ไม่มี
อ๋อไม่มีค่ะ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าย่าชีรวยนะฮะ
อ่าเพิ่งรู้เนี่ยนั่นมาแล้ว
เพราะเขาไม่ให้ฮะ
ยี่หูยี่ตาย
มาแล้วด้วย
มันต้องวิ่งรอบองค์ปู่แล้วนะเนี่ย
เราจะต้องไปวิ่งก่อนบ่
ไม่ต้องจะไปแล้ว โอ้โห
ไปแล้วมานู่นแหละมาจากกรุงเทพนู่นแหละ
เดี๋ยวกลับมาค่อยวิ่งมาจากกรุงเทพนั่นแหละบอกองค์
เรื่องอะไรยังไม่รู้เลย
มาจากกรุงเทพ
ปู่ว่าเลื่อนเลื่อน
ไปดูลิซ่ามาก่อนค่อยมาวิ่ง
เอ อเลื่อนนะ
อืม
เพราะน้องแอนเนี่ยรับปากองค์ปู่ไว้หกพันออเดอร์ถ้าครบ
วิ่งเรื่องอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
นะเออ
แล้วต้องมีส่วนร่วมด้วยเหรอวิ่ง
เออ
มี
เรื่องอะไร
อืม
ใช่ ป้าให้เราวิ่ง
ทุกคน
วิ่ง
เพราะว่าหกพันออเดอร์
เลย
ไม่ตอน
เอาเอาไหมเนี่ยเอาอยู่บ่นี่
ตอนแรก เดียวเอา
อ่า
เออ
เดี๋ยว คิดว่า โน้ตบุ๊กเลย มันคิด
เออ
โอ้
ว่ามันจะไม่ครบไง มันบอกมันคนเดียวก็วิ่งได้
เออ
อ่า
พอครบปั๊บอ้าว
อ่า
มีเฉ
วนรวมเลยคนนี้มันบอก
เฉลี่ยเลยรวมเลย
ขอรวมแล้วมันบอกอ้าวตอนแรกมันขอเดียว พอขายหมดมันขอรวม
เดือบักบักมืดก็วิ่งนำบ่แอน
แอน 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 ขอบคุณมากนะที่มีส่วนร่วม
บักมืดก็ให้ล่านำบ่
มืดว่า มืดว่าใครเฮ็ดมองมองเก็บแล้วมันว่า
เออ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 อ่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กยังไม่ได้เอา
แล้วเอาน้ำปลาแดกอีก เป็นน้ำปลาแดกเมื่ออีก
เออ เออ
อ่าผมกลับอีกแล้ว
อืม
อืม
อ๋อมาแพ็ค
อ่ะคำคำ FC จ้ะอ่า
ไม่ปัญหาอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ส่วนร่วมด้วยกันเนาะ
ช่วยแล้วกันนะ
อืม
อืมเราก็มีส่วนร่วม
ห้าแพ็ค
เราก็มีส่วนร่วมเพราะว่ามันขายดิบ
ไปเอาไปแล้วน้ำแน่
ไปเอาไปเด้อฮะโอ้ขึ้นหอดได้เคืองกันเลย
ขายดี
อ้าว
เอ้ยเอาเครื่องแม่ไปแล้วเอาเครื่องแม่ไปแล้ว
ลูกสาวยืดแล้ว
ยายชิ
ลิซ่า
เดี๋ยว
อ่ะ
บอกเครื่องแม่ซูมได้ไกล
ยายชิทำหน้าเลย
เออนั่นแหละ โอ้ย
แอดมินจะไปดูลิซ่านะ
อ่าเออ
โดนยึดโทรศัพท์ไปแล้ว
ไม่ได้คิดถึงลูกนะ
เออ
ถึงโทรศัพท์
เออ เออ
อืม คิดถึงโทรศัพท์แล้วเนาะ
แทนที่จะเป็นห่วงลูกเนาะคิดถึง
อ่า
อ่ะป้าดา
ลูกเนาะ
อืม
ไปเอาน้ำป่าน้ำไอ้ปลาแดะน้ำไฟในรถเจ้านะ
เออเอาไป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 
ไปไปเอา
เพราะว่ารถเจ้ามันใส่ได้อยู่
แอนดูให้หน่อยเด้อ
เน้นเน้นส้มหรือเปล่าเน้นส้ม
จ้าจ้าไว้นี่แหละไว้นี่แหละ อืม
เพราะแดงมันจะหมด
เน้นส้ม
แอดแอนพาสววิ่ง โอ้ยใครวิ่งไม่ไหวก็เดินเอา เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรอีก
เป็นยังไงครับ ตอนนี้เขายึดโทรศัพท์ราคา
พี่หมวยแกมาวันไหนตอนไหนนะพี่พี่พี่แอน
สี่หมื่นไป
ฮะ
พี่หมวยแกจะมารับ
แล้ว
ขึ้นฮอด
วันไหนนะ
มาเดือนพฤศจิค่ะ
ลูกบอกว่าน่าจะขึ้นขึ้นถึงลูกก็คิดถึงโทรศัพท์
ใช่แต่ว่าเลยเลยวันที่สามแล้วใช่ไหม
ฮะ
เลยวันที่สามใช่ไหม
เพราะว่ามันมันคุ้น
แอดมินแอนเอา
ไม่รู้
เคย
โทรศัพท์ของ
เหมือนกันเดี๋ยวถามแก
มันมันคุ้นเคย
ยาชิไป
มันคุ้นเคย
จ้า
ไม่ใช่หรอก
กับเครื่องใหญ่ถ่ายทุกวันถ่ายทุกวัน
เขาเอาไปทำอะไรนะ
ไม่แกแกบอกเก็บไว้เลยเพราะว่าพี่แก
เขาเขาจะไปดูคอนเสิร์ต
อ่า
ไม่อยาก
เขา
เขาจะไปดู
รอ
บอกว่ามันซูม
คอนเสิร์ต
แกมาถึงปุ๊บก็ส่งเลย
มันซูมได้ใกล้
ใช่เหมือนที่เราไปดูหมอลำเมื่อคืนเนาะ
พูดถึงว่าถ้ามันไม่พอก็ยืมของแกก่อนเพราะอันนี้มันมาแล้ว
นั่นแหละเราก็ซูมใกล้
ซูมชัดสวยง
แกบอกไม่เอาไม่เอาแกเก็บไว้
นั่นแหละ
าม
แกเลย
ของเขา
นะไม่มี
แกบอกงี้
มันซูมไม่ได้
แตก
พอแกมาปุ๊บส่งเลยไง
เออก็ใช่อยู่
เออ
คอนเสิร์ตอะไรเขาไปดูนะรู้ไหมเนี่ย
พี่เข้าใจที่พี่พูดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเดือนกว่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลิซ่าลิซ่านี่แหละ
นั่
ลิซ่า
นถูกต้อง
อันนี้ก็ได้ ว่ามันไม่พอ
วัน
เขา
รถเนี้ย
ที่สามพฤศจิ
เขาจะไปหากินขนม
เออ
ปลาร้าจะมาเหรอวันที่สามพฤศจิ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ วันที่สามเดือนหน้า
จ้าโอเค
ถ้าหากว่าสีแดงไม่พอน่ะ
บ่
ยืมของแกไปก่อน
โอ้เดี๋ยวถามพี่หมวยให้
อ๋อ
เอาเราก็แทนไม่ต้องถามหรอกได้เลยแหละถ้าแก
อ๋อ
อ้า
มา
อ่า
โอ้
พี่มา
แกก็รอวันที่สามรถสอง
ไม่ไม่จะถามแกว่าจะมาวันไหน
เออ
เออป้าจะยืมฝาสีแดงก่อน
คือตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหม
เออนะ
หมด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ถามให้ไม่มีปัญหาหรอก
ขายจนหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ
เออต้อง
เออ
ดี
อ๋อ
ต้องยืม
นะแม่แม่
วันที่สาม
ของพี่หมวย
FC สั่ง
พฤ
มาส่ง
ไว้
ศจิ
ก่อน
จ้า
เออ สั่งไว้เผื่อ ต้องดูดู
พี่หมวยมาวันไหน
แต่ห่วงสีแดงไง สีส้มไม่ห่วงห่วงสีแดง
พี่หมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามใหม่เดี๋ยวถามแกเพราะว่าแกแกยังไม่ได้
อ๋อหงสีแดง
ถ้าแกมาหลังวันที่สามเนี่ยโอเค
บอกว่า
เราจะแอบปิดก่อน
อ่า ถ้าพี่หมวยมาหลังวันที่
เออ
ดูเด็ก
สามขออนุญาต
เอา
ยืมก่อน
จับจะได้พอดีเลยหนู
เอาปิ๊กก่อน
โอ้ไม่ได้เลย
บอกว่า เร็วๆย่าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
แต่ตอนนี้มีคุณคุณเอาของคุณนาลีก่อนนะ
อืม
เพราะคุณนาลี
เออ
มาแล้ว
แกเอาสั่งไว้บวงสรวงปู่ไง
ครับ
จ้าจ้า
นะเกลือได้เลย
อ๋อ
เออ
ถ้าไม่พอจากคุณนาลีสีแดงนะเฉพาะสีแดงอ่ะ
ครับ
เพราะเหมือนเหมือนสีแดงมันจะเยอะกว่าเพื่อน
อืม
วันสองมาวันที่สามพฤศจิกายน
อ๋อ
จ้าโอเค
มาวันที่สาม
ก็วันนี้วันที่
อะไรนะ
ตอนที่สองอาจจะมาที่วันที่สาม
ยี่สิบ
สามเดือน
มาวันที่สามพี่พี่ไก
พฤศจิกายน
โอ้
นเดือนหน้านี่
โอ้
เยอะ
เราบอก
เร็วเร็ว
อีกสอง
ไหมป้า
นี้เอง
อาทิตย์
ใช่ใช่
สองอาทิตย์
เยอะไหม
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
เสาร์
เยอะไหม
พี่พี่
อาทิตย์
เท่า
พี่หมวย
เสาร์
นี้เหรอ
ดูอยู่
อาทิตย์
เท่านี้เลย
หรือเปล่า พี่หมวย
ดู
เท่ากัน
เท่า
พี่หมวยดู
เลย
กัน
พี่หมวย
อยู่
เท่ากัน
ดูอยู่ไหม
อาจจะกำลัง
แสดงตัวตนหน่อยเร็ว
อาจจะอาจจะกำลังทำกับข้าวเย็นอยู่ตอนนี้
ไม่ไม่แกแกขายของ ขายของเก็บของแล้วเสือเพราะตอนนี้เขาเริ่มเก็บของแล้วเขาไปนั่งนะ
บอกไว้ก่อนเฉยๆยังไม่ได้กันหรอก
เออ
แต่ดูของดูของพี่น้อยลีก่อน
จ้า
แต่ห่วงคือสีแดงมันอะไรไงห่วงสีแดงทุกคนมันสั่งแดง แต่สีส้มก็อร่อย
อืม
เห็นแอนบอกว่ายืมเห็นเห็นแอนบอกว่ายืมของแม่สนิท
คืออร่อยอะทุกอันเลยอ่ะ
อืม
อืม
มันนี่แพ็คส่งแล้วแต่เออมันนี่ไง
บ่ส่งแล้วบ่
โอ้ส่ง
ก็แพ็คเมื่อวานนี่
แพ็คเมื่อ
บ่
ไง
วาน
แพ็คเมื่อวานอ๋อของแม่
เออเมื่อวาน
ส่งวันนี้แล้ว
สนิท อ๋อ ของคุณน้อยลียืม โอ
เจ้าว่าหลง้ชื่อ
ลืมเราค่อยนี่ละลืมลืมแมน
โอ้ย
ค่อยลืมชื่อ นี่แหละมันไปดูหมอลำมันตื่นเต้น
ก็เลยหือซาแลนบอก
โอ้ยสาดกระทิม
ว่าเยี่ยมลุง
ทิมใส่รถปุ๊โผ
ทางร้านก็ได้นาก็ได้นะ
เอามาเยอะมากนะใส่ข้างหน้าแหละ
สวัสดี FC ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
นี่ไม่น้อยสั่งให้ป้าคำใสกับของของช่างตั้ม
ของซัมตั้ง
อ๋อ
ช่างตั้มกับแม่คำใส
กับป้าคำไซ
อ๋อเหรอ
โอ้ของแม่น้อยป้าน้อยป้าน้อยสั่งให้
พี่น้อยนิวยอร์กพี่น้อยนิวยอร์ก
อ๋อ
จ้า
สอนให้ป้าคำใส
ครับ
โอ
แล้วก็มีของช่าง้ตั้มของถึงที่สั่งไว้ เมื่อกี้ไม่กวาดหรือเปล่าไม่กวาดมากวาดเดี๋ยวนะ
FC เป็นห่วงลงไป
กว่านั้นมันก็ทั้งหลังอะไรมืด
แล้วไม่กวาดแต่เมื่อไหร่ต้องกวาดใช่ไหมไม่กินดินผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้น
แล้วน้องน้ำมนต์มองขึ้นแล้วยืนครึ่งยังยังน่ะ FC เป็นห่วงนะ
โอ้แม่ ยิ่งกว่ายกดัมเบลอีกเขาบอก
เมื่อคืนมียายคนหนึ่งก็เต้นอะ
เดี๋ยวที่มี
นั่งเต้น อีหยัง ของลูกสาวกันบ่อีหยัง
ลูกวัด
อีหยังเดี๋ยวนี้
วัด ไปบ่ได้ขึ้นน้ำมองนี่นะ
ถือ เอาถือโทรศัพท์ให้กัน
บ่ได้ขึ้นน้ำเด้
ถ่ายให้กัน
ป้าดาแห่งหน้าขวดเลยป้าดามื้อนั่นน่ะป้าดามันแห่งหน้าขวดบ่เซ็ตข้างล่างนะไปขึ้นไปเซ็ตข้างบนขี้ตม
มื้อนั่นบ่
ข้างบนกว่าข้างบนก่อนน่ะน่ะโอ้บ่ได้พักกวดทางใต้ก่อนน่ะนี่
ตู้มันตู้มันสะอาดสะอาดเด้อตู้
โอ้มือไปกระถินนะบ่
เออ
เออ มันจังงามเถอะเด้อ
เออเดินทั้งหลังแล้วยังเหลือมาอยู่น่ะ
เมื่อยแฮง
แต่ว่าขามันก็ปวดแขนนะคือว่าเมื่อเราบอกให้ลูกเสือมาเฮ็ดอันนั้นนั่น
นะ
อันนี้รักใช้หลามพ่อบ่เท่ามึงเข้าบอก
อ๋อ
ผู้ใดกินยังเฮียนั่น
ไป
นั่นไหน
ไปเนี้ยไป
อาศัยแบบนี้
อย่าลืมนะครับตั้งไว้นั่นน่ะ
สร้างหยัง
ลูกหมูก็ได้รับน้ำก่อนให้เห็น
ลูกหมูก็ระดับน้ำ
ไม่ไว้ใจ
เอาโซล่าออกกันสิเห็นอยู่แต่มันมันแดงนั่นละกันเบิ่งส่งแล้ว
เออ แถวนั้นล่ะ มันมีเหตุเหรอ
หาเห็น เพราะว่ามืออื่นต้องต้องใส่
อ่าความว่าตูมาแม่นสั่ง
เอาเอาประตู
ทุกเจ้าเป็นคนเก็บ
เออ แล้วก็ยังหาเฮอดอก
น่าจะเป็นในกระป๋อง
อืม อ่า เดินทางปลอดภัย
ทุกวันจันทร์
สวัสดีค่ะ
วันที่รอคอย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ต้องไป นครพนม
ต้องวันจันทร์ วันจันทร์เท่านั้น
จันทร์นี้ที่รอคอย
อ๋อ จันทร์นี้ที่รอคอย โอ้โหข้อบ่เสือ
เดินทางไปไหนปลอดภัยไร้กังวล ขอให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจน
คุณเอดดี้สวัสดีจ้า พี่แอนสวัสดีจ้าคุณป้าชีคุณป้าจตุพรสวัสดีจ้าแม่จ้า
อย่าคนอย่าจนตลอดไป ขอให้เฮงเฮง ตลอดปีตลอดไป
แม่ลูก ตลอดค่ะน่ารัก
โอ้